共に旅をしてきたこいつが世界とのつながりを証明してくれる。
สวัสดีครับ โอเค วันนี้ไลฟ์วันนี้อาจจะมาไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดนิดนึงก่อนไปกาชากันนะครับที่มาไม่นานต้องบอกเหตุผลก่อน คือผมเล่นเนื้อเรื่องจบแล้ว แล้วก็คิดว่าอาจจะไปทำเนื้อเรื่องต่อนั่นเอง ก็เลยไลฟ์นี้อาจจะไม่รู้ว่าเกินครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า
うん。
น่าจะเป็นไลฟ์ที่สั้นที่สุดในช่องนี้ มั้งนะ
よし。
ไม่นับตอนที่แบบเกม ไม่นับตอนที่เน็ตหลุด โอเค เรื่องแรกนะครับ ก่อนไปกาชาเดี๋ยวเผื่อใครบังเอิญแวะผ่านมานะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องภาษาไทยที่มันมีบั๊กอยู่ในเนื้อเรื่องหลักอะครับ คือมีวิธีแก้ สมมุติใครเจอบั๊กไปแล้วอะวิธีแก้คืออาจจะต้องไปล็อกอิน ID อื่นก่อน หรือว่าไปเซิร์ฟเวอร์อื่นก่อน แล้วให้ระหว่างที่เข้าเกมอะให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
共に旅をしてきたこいつが
แล้วค่อยกลับมาเป็นภาษาไทยไม่ใช่
世界とのつながりを証明してくれる。
เป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วค่อยเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องต่อใน ID เรานะครับ อันนั้นเป็นวิธีแรกนะ แต่ทีนี้เผื่อใครอยากเล่นเนื้อเรื่องในวันนี้เนี่ย แต่ว่าไม่อยากจะเจอบั๊ก เดี๋ยวผมมีภาพให้ดู ตรงนี้ อันนี้อาจจะไม่ได้ spoil นะ เนื้อเรื่อง คือผมว่าผมไปดูมาแล้ว ไปเช็คมาแล้ว ตรงนี้ไม่ได้ spoil มาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก็คือ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับศัตรูตัวหนึ่งเราคุณลองมองพื้นที่แถวนี้ก็ได้
よし。
มันคือหอพัก เอาง่ายๆเป็นหอพักนักเรียนอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะ spoil อยู่แล้วว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องคือเราจะมาเป็นนักเรียนใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาหอพัก อันนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหม เราอยู่ในหอพัก แล้วเป้าหมายคือเรากำลังจะไปเจอกับศัตรูตัวหนึ่งแล้วกัน จะไปเจอกับศัตรูตัวหนึ่งทีนี้เนี่ย คุณจำภาพนี้ไว้ครับ ภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเจอบั๊กนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเล่นภาษาไทยมาจนถึงประมาณบทนี้ จนถึงประมาณฉากเนี้ย ฉากที่เรากำลังจะออกจากหอพักอ่ะ
うん。
คุณเห็นซ้ายบนปะจนถึงที่เรากำลังจะออกจากหอพัก
よし。
ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนเลยนะครับ แล้วระหว่างหลังจากนี้เราอาจจะต้องเล่นเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษไปสักพักหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าใคร หรือว่าจริงๆแล้วเล่นภาษาอังกฤษไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมทำสรุปอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวผมก็ทำสรุปเนื้อเรื่องก็เข้ามาดูตอนที่ผมทำสรุปเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ พอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย เราก็สามารถเล่นเนื้อเรื่องได้เลย ทีนี้ เราจะเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยได้เมื่อไหร่ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยทำการสู้กับศัตรูตัวนั้นจบแล้วนะครับ หลังจากที่เราสู้กับศัตรูตัวนั้นจนเราปราบมันได้แล้วเนี่ย
よし。
เราสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้เนาะ แก้แบบแมนนวลไปก่อนนะครับ เนื่องจากภาษาไทยมันเพิ่งเข้ามาผมก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะมีบั๊กอะไรบ้าง <laughs> เข้าใจได้เพราะตอนเกมเพิ่งเปิดบั๊กก็กระจายเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค อีกเรื่องนึงก็คือผมจะมากาชาครับ เพราะผมไม่ไหวละ เล่นเนื้อเรื่องแล้วแบบโดนน้องตกนะครับ <laughs> จะมาเปิดเลยนะครับ อาจจะรีบเปิดนิดนึงนะ เพราะว่ารีบเปิดรีบไปนะครับ เหตุผลก็อธิบายไปแล้ว ไป เริ่มเลย ไม่มีการันตีนะครับ เพิ่งเปิดน้อง chisa ได้มา เลยไม่มีการันตี ไม่รู้ว่าหลุดด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าหลุดนี้ก็คงต้องไปฟาร์มเพชรในเมืองนี้แหละ ก็จะมีไลฟ์หน้าครับ ไลฟ์ถัดไปก็คือไลฟ์เปิดกาชาอีกรอบนึง <laughs> ไลฟ์เปิดน้อง Lynae อีกรอบนึงนะ ถ้าหลุด ID ผมมันไม่ค่อยดวงดีซะด้วยดิ ผมก็ไม่ได้ค่อย ยังไงเดีย คือคาดหวังให้มันออกนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันหลุดก็คงไม่ผิดหวัง คงไม่ผิดหวังมาก โอเค เราเอารถมาก่อนดีกว่า เพราะว่าน้องน่าจะชอบแว้นๆนะฮะ เอารถออกมา โอเค แล้วกาชาเลย น้องน่าจะชอบรถ 30ครับ โลที่30ละ ไป โลที่40ครับ เฮ้ย มาแล้ว น้อง Lynae มาเร็วล่ะ มา <laughs> ลิ้นพันเลย น้อง Lynae มาเร็ว รอบนี้ เดี๋ยวพี่เปิดปืนให้เลย มาเดี๋ยวเปิดปืนต่อเลย มา Lynae
欲をなくせば心は自然と静まる。心が静まれば人は自然と悟りを開く。
เนื้อเรื่องน้องผมเข้าแล้วเกมมันเด้งออกตลอด ไม่รู้จะไปเมืองอื่นยังไง เข้าแล้วเปิดฉากมาเด้งเลยเหรอ อาจจะต้องเปลี่ยน ID ครับ ต้องเปลี่ยน ID เมื่อกี้บอกวิธีแก้ไปแล้วนะ อาจจะต้องเปลี่ยน ID หรือว่าเราลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นก่อนก็ได้ ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อเมริกาก็ได้ เข้าเกมไปแล้วก็เปลี่ยนภาษา กดข้ามเนื้อเรื่องไปเลย กดข้าม cutscene ไป แล้วก็เปลี่ยนภาษาก่อน เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราค่อยกลับมาเซิร์ฟเวอร์ SEA เหมือนเดิม โอเค ผมจะบอกให้ว่า เสียความรู้สึก <laughs> เสียความรู้สึกว่ะ คือ
みんなと一緒にいたい。
เจ๊มากี่อันแล้วอะ
全力で参る。
C4 แล้วอะเจ๊ โอ้โหเจ๊ C4 แล้วอะ เพชรเราก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วย ไม่ชอบแว่นๆอ่ะน้อง น้องมาแว่นๆหน่อย นี่แว่นๆกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยมาแว่นๆกันเนี่ย มาแว่นๆกัน วู้ ยาฮู เป็นครั้งแรก ผมบอกเลย ตั้งแต่เกมเปิดมา ยกเว้นตอนเกมเปิดนะ เกมเปิดอะผมดวงดีเว้ย แต่ว่าหลังจากนั้นอะหลังจากเกมเปิดตั้งแต่ 1.0 อะผมไม่เคยดวงดีอีกเลย อันนี้เคยพูดไปเมื่อ Live ก่อนๆแล้วด้วย เคยพูดไปตอนเปิด chisa ด้วย ถือว่าเป็นพระคุณ เอ้ย ตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดเลย
しし、泥棒ごときに捕まるとでも思った？
น้องมาแกล้งเรา น้องยูฮู เฮ้ย ขอบคุณน้อง เดี๋ยวพี่เปิดอาวุธต่อเลย แต่ว่าพี่มีเพชรเท่าที่มีอะนะ
オレンジ、レモンイエロー、フレッシュグリーン。ね、次は何色かな？
เอ้ย น่ารัก โดนน้องตกในเนื้อเรื่องครับ อย่า เดี๋ยวผมทำสรุปก็ฝากไปดูกันด้วยนะ สัก2ทองปะอ๋อไม่เอาไม่เอา <laughs> 2ทองก็เกินไป มาเนี่ยตามสัญญาพี่เปิดอาวุธต่อเลยน้อง เอาแต่ว่าเอาเท่าที่มีแล้วกัน เพชรมีอยู่ไม่กี่โล ไอ้เนี่ยน้องแว่นๆแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง เราซ้อนท้ายได้ปะ แป๊บนึงนะ เรากดซ้อนท้ายไงอ่ะ น้องซ้อนท้ายไงวะ เกมน่าจะยังไม่สอน หรือไม่ก็ผมยังไม่ได้เล่น ยังไม่ถึงช่วงที่เกมสอนมั้ง แต่เอาน้องออกมาก่อน มาน้องมาเง้นๆกัน อีน้องได้เง้นแล้ว ไป เดี๋ยวพี่พาเปิดปืนต่อ เนี่ยมาแล้วเนี่ย มาเลย ปืน ม่วง 10 โลสุดท้ายแล้วน้อง จะเอาไหมปืนอ่ะ น้องไม่เอาว่ะ โหน้องไม่เอาปืนหรอ แต่ว่านี่มีอัปเดตของ 3.0 นะครับ เมืองใหม่มีอาวุธใหม่เป็น อาวุธ 5 ดาวตู้ถาวรแบบใหม่นะ ผมว่าผมจะเลือกปืนให้น้องอะดิ นี่ไง ผมมีอยู่ 22 โล จะได้ปะวะ เปิดมาแล้วกี่โลเดี๋ยวผมเช็คแป๊บ เฮ้ยไม่ใช่ กดตรงไหนวะ ตรงนี้วะ ผมเช็คแป๊บ จากล่าสุด 7535 ละ 35 โล อ่ะ 45 โอ้โห รู้สึกว่าไม่เสียใจมาก เพราะว่า อย่างที่บอกตู้อาวุธผม เอ้ย ไม่ใช่ ปกติเกมนี้กาชาผมเกลือมาก อ้าวหมดแล้วนี่โล ไม่เป็นไร งั้นวันนี้ก็ตัวละครไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ตัวละครไปก่อน อุ้ย ออกรถ ผมไม่รู้ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยซ้ำหรือเปล่า ความสามารถ บอกเลยว่าไม่ได้อ่าน อ่ะ สักนิดแล้วกันเดี๋ยวไลฟ์มันจะจบไวไป
やりたいことありすぎてやばいかも。一つずつ片付けてこう。
สักนิด สักนิด มาดูความสามารถกันหน่อย สลับโหมด Resonance เพื่อเปลี่ยนแปลงการต่อสู้เหรอ อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ โหมดสั่นสะเทือนกับเสียงบีบกด ได้เฉพาะบางตัวเหรอ อ๋อ ได้แค่บางตัว บางตัวในที่นี้น่าจะเป็นแค่เมืองใหม่เท่านั้น ก็คือถ้าเราเปลี่ยนโหมดปุ๊บ อ๋อ skill พวก skill Resonance กับ Forte ก็จะไม่เหมือนกัน ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ คำอธิบายก็เหมือนเดิมเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เดี๋ยวผมไปศึกษาดูอีกทีนึง เดี๋ยวดูไอเดียคร่าวๆของน้องก่อนว่า น้องเป็นตัวประมาณไหน ใช่ใช่เปิดไปแล้วเดี๋ยวผมรีบไปครับ <laughs> ผมเพิ่งเล่นเรื่องเสร็จว่าจะไปทำคลิปต่อเลย หลุดได้เวลิน่าซีซีเหมือนกัน นั่นแหละ แต่จริงๆเกมนี้ผมหลุดมาตั้งแต่เกมเปิดอะมันนะเซ็งนะ แต่รอบนี้ถือว่ามาเร็ว ถือว่าโอเคเลย ให้มันชื่นใจบ้าง <laughs> เรื่องแปลใช่ไหม ผมว่า บางคำอ่ะ ใช้ภาษาอังกฤษเลยก็ได้ เป็นสิ่งที่เป็นชื่อเฉพาะนะ คือ ถ้าจะแปลไทยก็แปลให้ครบไปเลยไอ้นี้ก่อนอื่นนะผมไม่ได้ จะว่าร้ายทีมแปลแค่แบบ ข้อเสนอ แค่แสดงความเห็นด้วย เช่นแล้วกันนะ เรามีอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะ พจนานุกรมเราอะ อันนี้ปะ ไม่ใช่อันนี้ พจนานุกรมบทฝึกสอนอ่ะอ๋ออันนี้ เนี่ยบางคำเห็นไหมเขาใช้ภาษาอังกฤษ คือจริงๆอ่ะอย่างเช่นตัวธาตุอ่ะ arrow อ่ะ เนี่ยก็ยังใช้ภาษาอังกฤษดังนั้นเนี่ยคำบางคำอ่ะผมว่า ภาษาอังกฤษเลยก็ได้ เนี่ยแอบางครั้งมันดันแบบ เป็นอ่านออกเสียงแทนอ่ะเก็ตป่ะ <laughs> มันเลยกลายเป็นอ่านออกเสียงอ่ะ arrow อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช้ภาษาอังกฤษหรือ ถ้าแปลไทยอ่ะผมว่า แปลให้เป็นภาษาไทยไปเลยเช่น วายุอะไรอย่างงี้ไหม วายุลม ลมอะไรสักอย่างก็ได้ ใช้คำไทยๆก็ได้ครับผมไม่ติดนะ แต่แค่แบบพอมันเป็นการอ่านออกเสียงแล้วมันแปลกๆถ้าสเปกโตก็เป็นธาตุแสงใช่ไหม ธาตุแสงก็อาจจะเป็นยังไงเดีย ภาษาไทยคำว่าแสงมันอะไรได้บ้างวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันมีคำไทยอยู่อะผมว่านะมันก็มีอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะจากที่ผมเล่นเนื้อเรื่องมาบางคำอ่ะเขาดันทับศัพท์ไปเลยเว้ย คำบางคำอ่ะ ก็เลยงงๆว่าเอ๊ะสรุปจะยังไงกันแน่ เนี่ยแบบ resonator อันนี้เข้าใจได้ อันนี้อาจจะใช้ ทับศัพท์ไปได้ใช้คำไทยไปเลยก็ได้นี้โอเค พี่คิดว่าเกนชินตอนนี้เจอคู่แข่งเยอะ ขึ้นเรื่อยๆไหมครับ คู่แข่งเหรอ ต้องบอกว่า ช่วงที่เกมยังไม่เยอะ เกมยังไม่เยอะเท่านี้ผมก็คิดว่า อยากให้เกนชินมีคู่แข่งเหมือนกัน แล้วก็คิดว่า Wuthering Waves หรือว่า Celeste Zone น่าจะเป็นคู่แข่งให้กับเกนชินได้แต่ทีนี้เนี่ยพอผมผ่านมาประมาณปีกว่าๆใช่ไหมจากที่มีเกมอื่นๆ ผมกลับมองว่าเกนชินไม่ได้เจอคู่แข่งในความหมายนั้น ในความหมายแบบ มาแย่ง ผู้เล่นเกนชินอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะแนวทางของเกนชินเขาชัดเจนอยู่แล้วครับ มันชัดเจนยังไง เช่นเกมนี้เป็น openworld เหมือนกันใช่ไหม เกนชินก็ openworld เหมือนกัน ปีนป่าย มีตัวละครแทบจะเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่ แนวทางเขาต่างกันคือ เกมเนี้ย มันเน้น ตัวละครภาพสวย detail แบบดูดิ detail มันดูจัดจ้านอ่ะ ดังนั้น การใช้ทรัพยากรเครื่องในการเล่นอ่ะ อุปกรณ์ในการเล่นอ่ะ มันจะต้องแบบ ค่อนข้างดีกว่า ในขณะที่เกนชินอ่ะ มันสามารถ เล่นได้ในหลายๆแพลตฟอร์ม เล่นได้ในหลายๆอุปกรณ์ และ ทำให้เด็กเล่น คือจากที่ผมดูนะ เกนชินเหมือนเป้าหมายเขาทำให้เด็กเล่นมากกว่า แบบ
ここはこうして。
มันเป็น เขาเรียกอะไร มันปลอดภัยกับเด็กอะ
こっちは。
เด็กที่อาจจะเพิ่งหัดเริ่มเล่นแท็บเล็ต เริ่มเล่นมือถือ แล้วก็ผู้ปกครองอยากให้ลองเล่นเกมที่มันดูแบบไม่มีความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
よし、完璧。
เกนชินจะเป็นตัวเลือกมากกว่า Wuthering Waves เพราะว่า Wuthering Waves มันมีความดิบเถื่อน มันมีความเป็นวัยรุ่นขึ้นไป วัยรุ่นจนกระทั่งไปเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเปิดเกมมาทีมมันก็หม่นๆแล้วอะใช่ปะผมเลยมองว่า ถ้าอย่าง Wuthering Waves อะ มันคนละตลาดกัน เป้าหมายในการหาลูกค้าคนละแบบกัน แต่แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าเจอคู่แข่งเยอะไหม แน่นอนว่ามีคู่แข่งเพิ่มขึ้น
そろそろ体を動かさないと。
อันนี้มันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้แปลว่า พอมีเกมเพิ่มขึ้นมาแล้วอ่ะ
よし、
มันจะทำให้
腕は鈍ってなさそう。
คนที่ชอบเกนชินอ่ะเลิกเล่น อาจจะมีแต่แบบ ไม่ได้แปลว่าคนที่ชอบเกนชินมากๆจะเลิกเล่นเกนชินอ่ะ เข้าใจใช่ไหม คนที่ชอบเนื้อเรื่องเกนชินชอบตัวละครเขาก็ยังเล่นในส่วนของเขา ส่วนคนที่แบบ เริ่มอิ่มตัวกับเกนชินเขาก็มีตัวเลือกในการไปเล่นเกมอื่นผมว่าก็ไม่ผิดแต่สิ่งที่ผิดจริงๆอ่ะ มันคือการไปละลานเกมอื่น
そろそろ体を動かさないと。
ไปละลานแล้วก็ พูด เปรียบเทียบในเชิงลบอ่ะ อันนั้นไม่ดี ไปด่าเกมอื่นหรือไปพูดเปรียบเทียบในเชิงที่ไม่ดีอ่ะ
腕は鈍ってなさそう。
ซึ่งจริงๆเกมเปรียบเทียบได้ผมต้องบอกก่อนผมก็มักจะพูดเรื่องเปรียบเทียบกับเกนชินเปรียบเทียบกับเกมนู้นเกมนี้แต่ว่า เวลาผมเปรียบเทียบอ่ะผมไม่ได้ให้ร้ายแบบ เกมนี้ไม่ดีเลยเลิกเล่นเถอะผมไม่เคยพูดแบบนั้นเกมนี้แย่มากเนื้อเรื่องแย่อันนี้ดีกว่าเยอะเลยมาเล่นเกมนี้กันดีกว่าเราไม่ชักจูงแบบนั้นเพราะว่าแต่ละเกมมันจะมีข้อดีเป็นของตัวเองเวลาเราเปรียบเทียบเราเหมือนแบบ ไข่ไก่กับไข่เป็ดคุณชอบอะไรมากกว่ากัน มันอร่อยทั้งคู่มันได้โปรตีนเหมือนกันใช่ไหม มันก็อร่อยทั้งคู่เลยมันอยู่ที่ว่าคุณชอบถ้าคุณชอบไข่แดงมากกว่าคุณก็กินไข่เป็ด ถ้าคุณชอบไข่ไก่มากกว่าคุณก็กินไข่ไก่ มันแค่นั้นเลยอะ แต่เราจะไม่เบลมแบบเฮ้ยไข่เป็ดมันไข่แดงเยอะกว่าอย่าไปกินเลยกินไปก็ไม่อร่อย <laughs> อย่าอย่างนั้น <laughs> เราที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น โอเคทีนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะลงไลฟ์แล้วแต่ก่อนลงไลฟ์เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงแล้วกันย้ำอีกทีนึงใครเล่นเนื้อเรื่องนะครับแล้วมาเจอซีนนี้ ซีนที่อยู่ในหอพักนะครับ เราเล่นจนมาถึงหอพักใช่ไหมแล้ว เรากำลังจะไปเจอกับศัตรูตัวนึง เราจะกำลังจะไปเจอกับศัตรูตัวนึง แล้วเรากำลังจะออกจากหอพักแนะนำให้เปลี่ยนภาษาก่อน
ここはこうして。
นะครับเปลี่ยนภาษา
は。
แล้วค่อยเล่นเนื้อเรื่องต่อไม่งั้นมันจะค้างครับไม่งั้นมันจะค้างเกมมันติดบั๊กอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้ไปก่อนเผื่อใครเล่นเนื้อเรื่องนะ
よし、完璧。
เผื่อใครเล่นเนื้อเรื่องมาเจอซีนนี้ก็ ให้เปลี่ยนภาษานะครับ อันนี้ฝากด้วยฝากด้วย โอเคผมอาจจะลงไลฟ์แล้วครับมีมาแค่นี้แหละกี่นาทีวะ20นาที <laughs> เดี๋ยวขอไปเขียนเนื้อเรื่องก่อนนะครับ โอเคถือว่ากาชาวันนี้สำเร็จนะ สำเร็จได้ตัวละครมาส่วนอาวุธเดี๋ยวลองเปิดในแผ่นนี้เรื่อยๆ
そろそろ体を動かさないと。
นะครับลองเปิดดูก่อน เพราะอยากเอาปืนให้น้องเหมือนกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
よし、腕は鈍ってなさそう。